ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นะฮะในวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2568 เป็นจุดที่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นะฮะ เล็งกันอยู่ในแนวเดียวกันสนิทองศากันพอดีนะครับเกิดเป็นจุดปูและมีเพนนะฮะเป็นช่วงที่ พระอาทิตย์อยู่เมถุนร่วมกับพฤหัสด้วยนะเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์จะมีโอกาสโชคดีในเรื่องของการเงินและการงานเกิดขึ้นบางคนจะรวบรวมเงินได้มากขึ้นมีเหตุการณ์ให้ได้เงินก้อนโตบางท่านการงานจะเข้าที่เข้าทางบางท่านได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ พระจันทร์เพ็ญในครั้งนี้คือการเปิดบ้านในใจด้วยเพื่อรับพลังบวกและปล่อยความทรงจำเก่าคุณอาจรู้สึกอยากพักอยากกลับบ้านหรืออยากหาเวลาอยู่เงียบๆแม้แต่คิดถึงคนในบ้าน บางคนมีการจัดการเกี่ยวกับบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานหรือสิ่งปลูกสร้างแล้วสำเร็จ บางคนมีโชคเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะบางคนได้ร้านได้สำนักงานใหม่ และมีดาวศุกร์โคจรนะฮะในราศีพฤษภเป็นเรือนที่9เป็นเรือนเกี่ยวข้องกับความเชื่อความศรัทธา นะใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาการต่างประเทศหรือแม้กระทั่งการขอพรการตั้งเจตจำนงทางจิตจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีเป็นจุดเปลี่ยนความเชื่อความศรัทธาและเส้นทางของจิตวิญญาณขณะที่ดาวพฤหัสคือดาวแห่งเจ้าเรือนธรรมะสถิตในภพที่10คือการยกระดับภารกิจชีวิตดวงคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปถ้าคุณกล้าเปลี่ยนพลังงานในใจคุณก่อนในช่วงนี้นะครับใครที่ทำงานประจำมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานจะเริ่มเห็นคุณค่าถ้าคุณนิ่งและไม่พยายามพิสูจน์หรือเถียงนะกับผู้ใหญ่จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีอย่ารีบลาออกในช่วงนี้จะมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามานะระวังแรงกดดันจากเป้าหมายที่ไม่ใช่ของคุณจริงๆบ้าง ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ใครบางคนไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ เกิดขึ้นได้ด้วย คือในช่วงนี้ ดาวการงานเนี่ยโคจรกำลังจะถอยหลังไปเป็นเกษตรตั้งแต่หลังวันที่19กรกฎาคมไป นะฮะเป็นช่วงที่มีโอกาสหยิบจับงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่หรือการงานใดๆคุณทำมีความลงล็อกลงตัวเหมาะทบทวนสิ่งที่กำลังทำเหมาะพิจารณาไตร่ตรองวิมังสา เพราะนั้นเป็นช่วงที่ดวงโดดเด่นมากในเรื่องของการปลดปล่อยพลังเก่าด้วย จึงเหมาะกับการสร้างคอนเทนต์นะสำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์เป็นโค้ชนักบำบัดเนี่ยในช่วงนี้มีโอกาสได้ลูกค้าใหม่นะฮะที่มีความลึกซึ้งจะเข้ามา คนที่ทำงานเกี่ยวกับจิตวิญญาณหรือบ้านอสังหาริมทรัพย์หรืองานฟื้นฟูหรือสิ่งปลูกสร้างหรือยวดยานพาหนะจะได้รับพลังบวกเต็มที่เป็นช่วงที่เจ้าของธุรกิจในช่วงนี้ เป็นช่วงบุกเบิกงานใหม่ เป็นช่วงทบทวนวิธีการทำงานได้ดีเป็นช่วงเหมาะขยายกิจการได้ด้วยหรือธุรกิจเก่าที่เคยซบเซาอาจกลับมามีลมหายใจใหม่อีกครั้ง หากกำลังคิดจะรื้อบ้านหรือสร้างใหม่หรือทำธุรกิจครอบครัวให้ดูวันหลังพระจันทร์เพ็ญแล้วให้พิจารณาอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวข้องกับต่างจังหวัดนะหรือความกับบางคนจัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วย คือในช่วงนี้ชาวราศี กันเนี่ยทำงานร่วมกับคู่ทำงานร่วมกับต่างเพศทำงานร่วมกับคู่ครองเนี่ยดีถ้าโฟกัสผลสำเร็จไปร่วมกันจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีบางคนได้เดินทางไกลเนี่ยภายในเนี้ยนะครับ มันจะแปลว่าสำหรับคนมีคู่ คู่คุณจะมีเรื่องลับลมคมในกับคุณหรือคุณมีความลับในใจจะต้องเปิดออกหรือคุณและเขาอาจเล่าเรื่องที่ไม่เคยพูดหรือคู่ครองจะสนับสนุนหนุนหลังเป็นอย่างดีถ้ากำลังทะเลาะจะคืนดีได้ด้วยการพูดเรื่องในใจอย่างอ่อนโยน ดีมากถ้าได้เดินทางไกลกลับบ้านหรือใช้เวลาร่วมกันในสถานที่เงียบๆสงบๆใครที่ขอความร่วมมือช่วยเหลือจากคนรักคู่ครองจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีคนโสดมีเกณฑ์ความรักที่รู้สึกเหมือนบ้านจะเข้ามา คนที่กำลังคุยด้วยนะฮะถ้าเขาเคารพในพื้นที่ส่วนตัวของคุณจะมีการเดินหน้าต่อ บางคนจะได้ สานสัมพันธ์จาก connection เก่า ได้ re ความสัมพันธ์ได้ reconnect หรือแม้กระทั่งจากหุ้นส่วนจาก partner เก่าแม้กระทั่งจากรักเก่าหรือคนจากบ้านเกิด หรือมันแปลว่ามีการหนุนหลังจากต่างเพศในการทำอะไรบางอย่างหรือได้การหนุนหลังจากหุ้นส่วน partner หรือต่างเพศเพราะฉะนั้นโจทย์ลับนะฮะเมื่อคุณ ทำเพื่อคนอื่นมาตลอดคุณลืมดูแลความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่านะฮะชาวราศี กันย์ในช่วงนี้เพราะว่าดาวเพ็ญในจุดพันธุคือบ้านของหัวใจของคุณ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์ในช่วงวันนี้เกิดจุดปูและนมีเพ็ญ นะในคืนกลางคืนนะครับ ตี 3:37 นาที ให้คุณขอพรโดยใช้พลังบวกแบบนี้ข้าพเจ้าอนุญาตให้หัวใจรู้สึกลึก และได้รับการโอบกอดด้วยรัก บ้านของข้าพเจ้าอยู่ภายในใจและข้าพเจ้าปลอดภัย พระจันทร์เพ็ญราศีธนูไม่ได้สว่างแค่บนฟ้าแต่มันยังส่องแสงเข้ามาในหัวใจของราศีกันย์ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะพักจากภารกิจโลกและทำภารกิจหัวใจแทนช่วงนี้นะครับ แต่พวกนี้มัน ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เสพอะไรใหม่ๆมีโชคจากต่างเพศได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือจากต่างเพศบางคนรวบรวมเงินก้อนได้มีเหตุการณ์ให้ได้เงินก้อนโตบางคนได้ใช้เงินไปกับการศึกษาการเรียนรู้การพัฒนาตัวเอง ใครที่รอเงินจากต่างประเทศมีมุมดีๆนะครับเกิดขึ้นในดวงชะตาใครที่พัฒนาตัวเองในช่วงนี้ได้องค์ความรู้ดีเข้ามาต่อเติมชีวิตถ้าคุณยังไม่รวยไม่ใช่เพราะขาดโอกาสนะฮะแต่เพราะไม่เคยใช้พลังที่มีอยู่แล้วในตัวเองอย่างถูกวิธี และที่น่าทึ่งนะครับเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านหลายคนเนี่ยนะฮะที่ผมเคยดูดวงมาตั้งแต่อายุ12เนี่ยนะฮะผมได้ดูดวงส่วนตัวมหาเศรษฐีหลายคนที่รวยระดับหมื่นล้านเนี่ยนะฮะทั้ง12ราศีเลยนะเขาใช้พลังราศีของตัวเองทุกๆวันเลยนะโดยที่เขาไม่รู้ตัว นะฮะบุคคลระดับโลกนะฮะก็เช่นกันนะฮะที่มองจากความสำเร็จของเขา เขาไม่รู้เลยว่ามันคือโหราศาสตร์ขั้นสูงที่เขาใช้พลังงานอยู่เพราะฉะนั้นมาลองดูเช่นอีลอน มัสก์เขาลัคนาเมษเขาใช้พลังกล้าชนกล้าลุยทำสิ่งที่โลกไม่กล้าตั้งแต่เทสลา SpaceX นะนี่แหละคือพลังของเมษแท้กล้าเริ่มในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะฝัน เนี่ยราศีพฤษภอย่างเงี้ยอย่างมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะฮะใช้พลังสร้างอาณาจักรที่มั่นคงผ่าน Facebook ไม่หวือหวาไม่เร่งรีบแต่มั่งคั่งอย่างมั่นคงด้วยความแน่วแน่นี่คือพลังธาตุดินที่สะสมจนระเบิดเป็นทรัพย์สินระดับโลกไอน์สไตน์เขาใช้พลังจินตนาการนะบวกความฝันเป็นพลังสร้างความมั่งคั่งระดับโลกนะเพราะนั้นนะครับพวกเขาไม่ได้ร่ำรวยหรือเป็นคนระดับโลกเพราะโชคแต่พวกเขาใช้พลังของราศีตัวเองโดยธรรมชาติแล้วคุณล่ะนะฮะพร้อมจะฝึกใช้พลังเดียวกันกับคนกลุ่มนี้หรือยัง นะฮะนี่คือ100กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีที่คุณเกิด นี่จะพาคุณฝึกใช้พลังงานราศีของคุณแบบลึกที่สุดนะฮะไม่เคย มีใครเคยสอนคุณแน่นอนนะฮะข้อนี้นะครับเป็นการรวบรวมประสบการณ์นะฮะ ที่ผมเคยดูดวง มหาเศรษฐีหมื่นล้านหลายคน และก็เอาดวงมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยระดับโลกเอามาศึกษากันออกเป็นวิธีปฏิบัติให้คุณเลยอยู่ในคอร์สนี้ ถ้าคุณอยากมั่งคั่ง คุณต้องรู้วิธีการใช้พลังงานของราศีของคุณโดยแท้ดังนั้นที่เห็นด้านขวามือของผมที่ผมจับอยู่เนี่ยนี่คือสมุดภารกิจ 100 วันเฉพาะราศีคุณ ที่จะพาคุณเขียนพลังใหม่นะฮะที่จะนำคุณไปสู่ความมั่งคั่งนะฮะคอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สลงมือปฏิบัติไม่ใช่คอร์สที่เป็นแรงบันดาลใจทั่วไป จะพาคุณเชื่อมพลังงานราศีของคุณ เพื่อนำไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยเรียนได้แล้ว 20 กฎแรกนะฮะวิดีโอดูซ้ำในลิงก์ส่วนตัวไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังอัปเกรดตัวเอง ตอนนี้มีผู้เรียนกว่า 200 คน คอร์สนี้การจากประสบการณ์กว่า 20 ปีในการดูดวงเศรษฐีหมื่นล้านและมหาเศรษฐีถอดเป็นสูตรพลังงานที่พวกเขาใช้ให้คุณได้ฝึกทันทีเพราะนั้นคนรวยใช้พลังงานราศีตัวเองอยู่ทุกวันคุณจะเปลี่ยนพลังให้เป็นทรัพย์ได้ก็ต่อเมื่อคุณฝึกใช้มันอย่างจริงจังดังนั้นคอร์สนี้เนี่ย เรียนไปเพียง 20 กฎเนี่ยก็มีคนไลน์มาบอกเยอะนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะเนี่ย อาจารย์คะหนูไม่เคยคิดเลยว่าการใช้ชีวิตแบบรวยขึ้นจะเกิดขึ้นได้จริง หลังจากเรียนไปแค่ 10 กฎแรกหนูตัดสินใจเปลี่ยนแพ็กเกจสินค้าใหม่ ใช้คำบางคำที่อาจารย์บอกในคลิป และภายใน 5 วัน ยอดพุ่งขึ้น 200%โดยที่หนูแทบไม่ได้โฆษณาเลยค่ะ คนนี้บอกว่าลูกค้าเริ่มพูดกับหนูว่าคุณดูมีพลังบางอย่างที่คนอื่นไม่มี และหนูก็รู้ว่านั่นแหละ พลังเฉพาะราศีเกิดของหนูที่อาจารย์สอนหนูขอบคุณมากจริงๆ ที่ทำให้หนูรวยได้มีรายได้เข้ามาขึ้น แล้วก็เปลี่ยนพลังงานในตัวเองใหม่โดยไม่ต้องฝืนเป็นคนอื่นเลย คนนี้บอกอาจารย์ครับผมมาแบบอยากรู้แค่ว่ามัน work ไหมไม่ได้คาดหวังอะไร แต่หลังจากผมเรียนกฎ5ข้อที่ 5 ไป แล้วปรับวิธีเสนอขายเล็กน้อย ผมปิดยอดขายได้ 400,000 บาทใน 5 วัน จากลูกค้าที่เคยบอกผมว่าคิดก่อนนะ ทุกคำสอนมันคือปฏิบัติมากไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจ แต่มันคือระบบความมั่งคั่งของคนที่เกิดมาเพื่อเป็นนักรบด้านการเงินอย่างผม นี่ไม่ใช่คอร์สธรรมดาแต่มันคือบลูพิ้นรวยเร็วสำหรับคนที่พร้อมลงมือจริง อาจารย์คะหนูเคยลองหลายคอร์สมากค่ะ แต่สุดท้ายก็วนกลับมาคิดมากไม่ลงมือกลัวล้มเหลว แต่พอเจอคอร์ส100กฎของราศีหนูหนูก็เริ่มทำตามโดยไม่คิดมากเพราะคำอธิบายมันชัดและพลังของอาจารย์ก็ดี ผลลัพธ์คือหนูเปิดรับลูกค้าออนไลน์ครั้งแรกในชีวิตได้เงินทันที 9,900 บาทใน 3 วัน ทั้งที่เมื่อก่อนกลัวการตั้งราคามาเป็นปีขอบคุณอาจารย์จริงๆค่ะอาจารย์ไม่ได้แค่สอนวิธีเงินแต่อาจารย์ปลุกใจคนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองรวยได้อย่างหนูให้เริ่มต้น คนนี้บอกอาจารย์คะหนูเป็นแม่บ้านที่เก็บเงินไม่เคยพอเลยค่ะ ทั้งที่วางแผนเยอะมากคุมทุกบาทแต่เงินก็หายไปกับเรื่องไม่คาดคิดตลอดแต่พอเรียนคอร์สนี้ได้สูตรเก็บเงินที่มันเข้ากับธรรมชาติของราศีเกิดก็เลยปรับการเก็บเงินใหม่จากเดิมติดลบ 3,000 บาททุกเดือนตอนนี้เนี่ยจากเดือนนี้เนี่ยจะเหลือเก็บ 10,000 บาทนะฮะภายในเดือนแรกเลยน้ำตาไหลเลยค่ะเพราะนี่คือครั้งแรกที่รู้สึกว่าบริหารเงินได้เหมือนคนที่มีบุญไม่ใช่คนที่ต้องเอาตัวรอดอีกต่อไปนะฮะขอบพระคุณอาจารย์ที่เข้าใจจิตของคนวิตกอย่างหนูและสร้างกฎที่มั่นคงมั่งคั่งแบบนี้ไว้ให้คนนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนใช้ชีวิตแบบรอวาสนาคิดว่าถ้ามีบุญเมื่อไหร่คงจะรวยได้สักวันขอบพระคุณอาจารย์จากใจข้อนี้ทำให้หนูเข้าใจว่าบุญที่ยังไม่ปลูกคือพลังที่ยังไม่ส่งออกไปแต่เรียน15กฎแรกหนูเปลี่ยนจากการนั่งภาวนามาเปิดรับงานแบบใหม่ได้เงินก้อนแรก 22,000 ภายใน5วันจากการแชร์เรื่องในกลุ่มที่หนูเคยกลัวจะโดนด่าตอนนี้หนูเชื่อแล้วว่าอาจารย์ไม่ได้แค่สอนแต่เป็นผู้ปลุกพลังกรรมดีให้ลุกขึ้นใช้ประโยชน์จริงๆคนนี้บอกว่าอาจารย์ครับผมเคยเข้าคอร์สพลังงานหรือราศีมันน่าจะไม่มีโครงผมเคยคิดแบบนี้แต่ผมได้เรียนคอร์สนี้ผมตกใจในระดับความเป็นระบบของทุกกฎมีตรรกะมีโครงสร้างชัดเจนแบบนักกลยุทธ์วางเองผมนำแนวคิดหนึ่งบทไปวางแผนธุรกิจที่เคยหยุดไป6เดือนนะกลับมาเปิดขายใหม่และได้ยอดขายทะลุ 100,000 บาทภายใน5วันนะอาจารย์ไม่ได้รู้แค่จากราศีแต่อาจารย์เข้าใจวิธีเปลี่ยนพลังดิบทางดวงให้กลายเป็นกลไกการเงินแบบที่โลกธุรกิจใช้ได้จริงนี่คือคอร์สที่ผมแนะนำเลยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะฮะที่ เรียนนะฮะท่านที่เรียนฉะนั้นคนรวยเนี่ยเขาใช้พลังราศีของตัวเองอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นคุณเนี่ยลองมาเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองที่มั่งคั่งที่สุดในแบบที่จักรวาลตั้งใจให้คุณเป็นนั่นคือ ในคอร์สนี้นะฮะคุณจะได้จูนพลังงานราศีเกิดแท้ของคุณนะครับ100กฎแห่งความมั่งคั่งทักแอดมินไปบอกว่าพร้อมมั่งคั่งนะแล้วไปมั่งคั่งด้วยกัน